มาดูข้อนี้นะครับเรื่องของทฤษฎีจำนวนนะครับข้อนี้ยากนิดนึงนะครับน่าจะใส่ดาวไว้เลยล่ะนะครับจะได้เอาไปฝึกฝนเวลาเจอโจทย์นะครับครั้งหน้าต่อไปนะครับโจทย์อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ number theory นะครับหรือทฤษฎีจำนวนนะครับหลักการแก้โจทย์ทฤษฎีจำนวนเนี่ยก็คือว่านะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเขาให้หาคำตอบเนี่ยมักจะเป็นอย่างนี้นะมักจะพยายามจัดรูปนะครับจะต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของอะไรคูณอะไรแล้วได้ตัวเลข อย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดรูปให้อยู่ในรูปของอะไรคูณอะไรแล้วได้ตัวเลขเนี่ยมันจะสามารถแก้ออกมาได้เพราะว่าจำนวนเต็มคูณจำนวนเต็มแล้วได้ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันมีคำตอบได้ไม่เยอะมันสามารถที่จะสามารถไล่กรณีได้ใช่ปะหรืออาจจะทำเป็นอะไรกำลังสองบวกอะไรกำลังสองแล้วได้ตัวเลขอะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรก็ตามยกกำลังสองบวกอะไรยกกำลังสองได้ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมันก็มีไม่เยอะมันสามารถไล่กรณีได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจของโจทย์ของข้อนี้เนี่ยก็คือการอะไรนั่นเองการจัดรูปทีนี้ไอเนี้ยมันเป็นรูปที่เราไม่พึงประสงค์เพราะว่าอะไรลบอะไรเท่ากับ27เนี่ยมันมีตั้งเยอะแยะมากมายแล้วไม่รู้จะไล่ยังไงใช่ป่ะเลยต้องจัดรูปตรงนี้นิดนึงให้อยู่ในรูปของที่ตะกี้พี่สอนคือทำเป็นรูปผลคูณของ2ตัวก็ได้หรือทำเป็นรูปของ ผลบวกกำลังสองหรือผลบวกกำลังสามอะไรก็ได้มันถึงจะสามารถที่จะลดกรณีในการแจงได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนลองไล่ๆดูเนี่ย a กำลังสองลบ ab อะไรเงี้ยประมาณเงี้ยนะครับพี่ลองทำดูละเราสามารถจัดรูปอย่างเงี้ยนะครับจัดรูปนะเราจะจัดรูปจากการสังเกตว่านะครับถ้าเราเอา a ลบ b ยกกำลังสองบวกกับ b ลบ c ยกกำลังสองบวกกับ c ลบ a ยกกำลังสองเนี่ยนักเรียนลองทำดูนะครับมันก็สวยอยู่นะครับตรงนี้เรากระจายออกมาหมดเนี่ยมันจะออกมาเป็นเท่าไหร่เป็น a กำลังสอง ลบ 2ab บวก b กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 2bc บวก c กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2ac บวก c กำลังสองนะครับแล้วมันจะออกมาเป็นเท่าไหร่ a กำลังสองมี2ตัวใช่ปะนะครับ 2a กำลังสองบวก b กำลังสองมี2ตัว 2b กำลังสองบวก 2c กำลังสองลบ 2ab ลบ 2bc ลบ 2ac ใช่ป่ะซึ่งพอเห็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันคือตัวนี้เลยอ่ะเป็น2เท่าของตัวนี้เลยใช่ไหมนี่เห็นไหมตึงตึงตึงออกมาเป็น2เท่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการหาแค่ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองเนี่ยลบ ab ลบ bc ลบ ca เนี่ยก็เอา2ไปหารฝั่งนี้ก็จบ ทันไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยขอสรุปเลยนะครับ จากการลองจัดรูปดูนะครับเราจะได้ว่านะครับ a ลบ b กำลังสองบวกกับ b ลบ c กำลังสองบวกกับนะครับ c ลบ a ยกกำลังสองส่วน2เท่ากับนะครับ27เป็นสมการสำคัญ การจัดรูปแบบนี้ให้นักเรียนฝึกเอาไว้นะครับมันจัดได้หลายรูปแบบนะครับตัวนี้สามารถจัดออกมาเป็นอย่างนี้พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้เรานะครับทุ่นแรงละทำให้เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเวลาจะแทนค่าไม่ต้องแทนเยอะมากขนาดที่แบบว่าสุ่มมหาศาลขนาดนั้นนะครับอ่ะเราก็จะออกมาเป็น a ลบ b กำลังสองบวกกับ b ลบ c กำลังสองบวกกับนะครับ c ลบ a กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่หนู54เห็นไหมสมการนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่า อะไรเอ่ยยกกำลังสองที่เป็นจำนวนเต็มนะบวกกัน3ตัวเราได้54นะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมนักเรียนพี่ว่าไล่ๆดูมันจะไม่เยอะนะทำให้เราสามารถที่จะลดภาระในการแทนค่าออกมาได้เยอะเลย นะครับทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น a ลบ b b ลบ c c ลบ a เนี่ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราสามารถที่จะสมมุติตัวแปรขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับสมมุติตัวแปรขึ้นมาใหม่ยังไงก็คือว่า let เอาให้เลยนะให้ a b c เป็นเต็มบวกใช่ไหมเพื่อความง่ายเราจะได้ ดูเครื่องหมายได้ด้วยนะครับให้ a มันมากกว่า b มากกว่า c เลยแล้วกันนะครับให้ a มันมากกว่า b มากกว่า c นะครับอันนี้ไม่เสียในนัยสำคัญทั่วไปนะเพราะว่า เราก็สมมุติได้เลยว่ามันมีตัวเลข3ตัวก็สมมุติให้ a กับ b กับ c มันเรียงกันนี้แล้วกัน นะครับถ้าเกิดมันเรียงเป็นอย่างนี้เสร็จนักเรียนสังเกตว่า a ลบ b เนี่ยนะครับ a ลบ b เนี่ยถ้าเกิดเราสมมุติให้มันเป็นนะครับเป็น x นะเป็น x นะแล้วให้ a ลบ b เป็น x นะ แล้วก็ให้ b ลบ c เนี่ยเป็น y ให้ b ลบ c เนี่ยเป็น y เราจะได้ทันทีว่า c ลบ a เนี่ยนะครับนักเรียน c ลบ a หรือจริงๆพี่เขียนเป็น a ลบ c ได้ไหมได้ไหมได้นะเพราะว่ามันยกกำลังสองใช่ไหม c ลบ a หรือ a ลบ c ยกกำลังสองก็ได้หมดเราก็จะได้ว่า a ลบ c ย่อมเท่ากับเรียนดูดิเอา a ลบ b มาบวกกับ b ลบ c บวกกันนะเอาสองสมการนี้มาบวกกันนะครับ b ก็หายก็จะเหลือ a ลบ c ก็จะออกมาเป็น x บวก y เห็นไหมจากสมการ3ตัวแปรเราสามารถลดให้มันเหลือสมการได้กี่ตัวแปรครับ2ตัวแปรคือ x กับ y ได้ดังนั้นเนี่ยสมการที่พี่จะให้มาพิจารณานะครับคือจากตรงนี้เราแปลงออกมาได้ว่านะครับ a ลบ b เราให้เป็น x เป็น x กำลังสองบวกกับนะครับ y กำลังสองบวกกับ x บวก y ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ54อันนี้ก็เป็นอีกสมการสำคัญหนึ่งที่เราจะเอามาพิจารณาเนี่ยสำคัญสุดหลักคือสมการนี้แหละนะครับ ถึงนี้ทันนะ ที่พอถึงนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมจากสมการเยอะแยะเราสามารถลดเหลือแค่เป็นกำลังสองบวกกันแล้วก็มีแค่2ตัวแปรทีนี้ถ้าเกิดว่ามีแค่นี้เสร็จเนี่ยนักเรียนครับ x กับ y เป็นจำนวนอะไร x กับ y เป็นจำนวนเต็มนะ x กับ y เนี่ยเป็นจำนวนเต็มนะเป็นเต็มบวกโดยซ้ำมั้งเป็นเต็มบวกนะครับ x กับ y เป็นเต็มบวกเพราะว่าเราให้ a มันมากกว่า b ใช่ป่ะเป็น a ลบ b ก็ต้องเป็นบวกให้ b มากกว่า c c b ลบ c ก็ต้องเป็นบวกนะครับโทษยูเนียนศูนย์ไปเลยก็ได้เผื่อมันเหมือนเท่ากันได้ประมาณอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็มาพิจารณาไล่ดูจากนั้นก็ต้องมาไล่กรณีมันไล่ นักเรียนที่เดาสิว่า x เนี่ยมันจะต้องอยู่ในช่วงไหนได้บ้างเนี่ยไล่เอานะไล่เอานะช่วยไม่ได้ต้องไล่เอานะครับ นักเรียนดูนะ x สูงสุดที่เป็นไปได้เท่าไหร่วะนะครับ x สูงสุดที่เป็นไปได้เนี่ยสมมุติว่า x เป็น8ก็ไม่ได้นะใช่ไหม8 8มัน64มันเกินแล้วไหมเพราะฉะนั้นก็เหลือ7นะครับ7 7เป็น49 49แต่ว่าถ้าเกิดอย่างนั้น x มาตรงนี้เป็น x เป็น7อีก49บวก10เอาเกินอีกแสดงว่า x ได้ไม่เกิน6หรอกมั้งนะครับไม่เกิน6 6 6 3 6 3 6โอเคโอเคเป็น x เป็นไปได้1 0 1 2 3 4 5 6ที่เราจะพิจารณาว่า x ยังไงก็ไม่เกินนี้เห็นไหมมันสามารถตัด x เหลือได้แค่นี้เองนะครับทีนี้เราก็นะครับนักเรียนเราก็มาไล่ดูว่า x จะเป็นอะไรได้บ้างก่อนอื่นนะครับวิธีการไล่อย่างนี้นะครับเคสที่1ลองเอา x เป็น6สินะครับ x เป็น6สิ ถ้า x เป็น6เราแทนไปก็ได้เท่าไหร่36บวก y กำลัง2บวกกับนะครับ6บวก y ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับ54ต่อนะเราก็จะได้ว่า y กำลัง2บวกกับ y บวก6ทั้งหมดกำลัง2เท่ากับเอา36ไปลบกับ54เหลือเท่าไหร่18เหรอ เป็น18เราได้ y กำลัง2บวก y บวก6ทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ยเท่ากับ18จากนั้นลองดูสิว่าถ้า x เป็น6มันจะสามารถหา y ได้ไหม นะครับหา y ได้ไหมล่ะพี่ว่าหา y ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่า y ต่ำสุดเนี่ยได้0ใช่ไหมเอา y ด้วยแล้วกันเอา y ก็ต่ำสุดก็ได้0ละ6กำลัง2ก็36 36ก็เกินแล้วอะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นไปไม่ได้เห็นไหม x เป็น6ก็เป็นไม่ได้ก็ตัดทิ้ง นะครับพอ x เป็น6ไม่ได้เสร็จต่อไปลง x เป็น5สิ ทำงี้ละไล่ไปนะครับเป็น5กำลัง2เป็น25บวก y กำลัง2บวกกับนะครับ y บวกนะครับ5ยกกำลัง2เท่ากับ54อย่างเงี้ย ก็ได้ว่า y กำลัง2บวกกับ y บวก5กำลัง2เนี่ยเท่ากับเอา25ไปลบกับ54เป็นเท่าไหร่29ใช่ป่ะ อ่ะถ้าเป็น29พี่ถามว่า y เป็นอะไรได้บ้าง y เป็น1ก็ไม่ได้ละเพราะถ้า y เป็น1เนี่ย1บวก5มันก็เป็น6 6 6 3 6มันเกิน29ละถ้า y เป็น1ไม่ได้ y เป็น0ได้ไหมถ้า y เป็น0เสร็จออกมาเป็นเท่าไหร่5กำลัง2ได้25ก็ไม่ได้มันได้25บวก0มันไม่ได้29โอเคเคสนี้ก็เจ๊ง x ก็เป็น5ไม่ได้ใช้ตัดอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยว่าในเคสที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยคืออะไร เรามา x เป็น4สิครับ x เป็น4ถ้า x เป็น4เสร็จปุ๊บก็ได้ว่านะครับ4 4 16บวกกับ y กำลัง2บวกกับนะครับ y บวก4ยกกำลัง2เท่ากับ54ลองไล่ดูนะ ก็ได้ว่า y กำลัง2บวกกับ y บวก4ยกกำลัง2เท่ากับเอา16ไปลบกับ54นะครับเป็นเท่าไหร่อ่ะ38หรอนะครับ38 38 48ถูกอ่ะทีนี้พออย่างนี้เสร็จปุ๊บเราถามว่า y เป็นอะไรได้บ้างอ่ะ y เป็นต้องไล่จากมากมาน้อยเราจะได้ลบ กรณีที่เป็นไปไม่ได้ไปเรื่อยๆใช่ไหม y เป็น2 y เป็น2ถ้า y เป็น3ไม่ได้นะถ้า y เป็น3มันได้เป็น7 7 4 9มันเกิน y เป็น2ได้ไหมถ้า y เป็น2 4บวก2เป็น6 6 6 3 6 3 6บวกกับ4เป็น40ไม่ได้ y เป็น2ไม่ได้ลดไป y เป็น1ถ้า y เป็น1 4บวก1ก็เป็น5 5กำลัง2 25บวก1ก็เป็น26เป็น38ไม่ได้ ดังนั้น y เป็น1ก็ไม่ได้ y เป็น2ก็ไม่ได้ y เป็น3ก็เกิน y เป็น0ก็ไม่ได้อีกแทนข้างไปก็ไม่ได้อีกเอาจบเดี้ยงอีกดังนั้น x เป็น4ไม่ได้ อ่ะแล้วเมื่อไหร่มันจะได้เนี่ยนะครับ x เป็น3สินะครับ x เป็น3แล้วออกมาเป็นเท่าไหร่3เป็น9บวกกับ y กำลัง2บวกกับ y บวก3ยกกำลัง2เท่ากับ54ก็จะได้ว่า y กำลัง2บวกกับ y บวก3กำลัง2เท่ากับเอา54ลบกับ9เป็น45ดูสิ y เป็นอะไรไม่ได้นะครับ y เป็น4ไม่ได้เพราะ4บวก3เป็น7 7 7 4 9มันเกินเอาที่ y เป็น3สิถ้า y เป็น3เนี่ยเราก็ใช้ว่าเป็นเท่าไหร่3กำลัง2เป็น9บวกกับ3บวก3เป็น6 6 6 3 16 36บวก9เป็น45โอ้ยได้เว้ยนะครับ y เป็น3ได้ครับ y เป็น3ได้ครับถ้าเกิดได้เรารีบมาเขียนดีใจตัวโตๆตรงนี้ก่อนนะครับ y เป็น3ได้นะครับ เราก็มาเขียนกันว่าเย่ นะครับ x เป็น3 y เป็น3เป็นคำตอบนะครับเป็นคำตอบ ก่อนอื่นนะหา x หา y อ่ะแต่พอตรงนี้เสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งดีใจนะครับเพราะว่าถ้าเราได้คำตอบแล้วมันได้คำตอบไม่ครบเนี่ยนะครับอาจจะโดนหักคะแนนได้นะครับเราต้องโชว์ให้คุณครูเห็นว่าแบบไล่มาทุกกรณีแล้วนะครับเอา x เป็น2สิ ถ้า x เป็น2เราจะได้บอกมาเป็น4บวกกับ y กำลัง2บวกกับนะครับ y บวก2ยกกำลัง2เท่ากับ54หรือได้ว่า y กำลัง2นะครับเนี่ยเขียน จะได้เป็นระเบียบ y กำลังสองบวกกับ y บวก2กำลังสองเท่ากับ50โอเคที่ไล่ y สิ y เป็น5ไม่ได้เพราะถ้าเกิด y เป็น5มันก็5บวก2มัน7 7 4 9แล้วบวกกับ5กำลังสองมันเกิน y เป็น5ไม่ได้ y เป็น4ได้ไหม4 10เป็น16บวกกับนะครับ4บวก2เป็น6 6 6 3 6เป็น42ไม่ได้ y เป็น3 3บวก2เป็น5เป็น25 3บวก2เป็น9มันก็ไม่ถึงมันน้อยลงเรื่อยๆอ่ะนะครับ y เป็น3 y เป็น2 y เป็น1ก็น้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้แสดงว่า x เป็น2ก็ไม่ได้ ทันไหมทีนี้พอ x เป็น2ไม่ได้ถามว่า x เป็น1ได้ไหมนะครับจริงๆก็คล้ายๆกันนะก็ทำเหมือนกันนะก็เป็น1บวกกับ y กำลัง2บวกกับ x ทด y บวก1กำลัง2นะครับเท่ากับ54ก็ได้ว่า y กำลัง2บวกกับ y บวก1กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่53ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ y ต้อง5เป็นอะไร y เป็น5ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็น5มัน5กำลัง2 25บวกกับ5บวก1เป็น6เป็น36เกินละเกิน y เป็น5ไม่ได้ y เป็น4 16บวกกับ25ก็ไม่ได้ y เป็น3 9บวกกับ3นะ9บวกกับ3บวก1เป็น4 16ก็ไม่ได้ y เป็น2เป็น1เป็น0มันก็น้อยลงน้อยลงไม่ได้ไม่ได้ x เป็น1ก็ไม่ได้เอา x เป็น0กรณีสุดท้ายถ้า x เป็น0เนี่ยเราก็จะได้ว่าเป็น y กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ54ใช่ไหม ก็ได้ว่า y กำลัง2เท่ากับ27ก็ไม่ได้อีกเพราะว่ายกกำลัง2ได้27เป็นไปไม่ได้ โอเคไหมเห็นไหมพอเราไล่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราทำให้เรารู้ว่าตัวที่จะเป็นคำตอบในระบบสมการนี้ได้เนี่ย มีเพียง x y ที่ x เป็น3 y เป็น3เท่านั้นที่จะเป็นคำตอบรู้เรื่องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตอบ x เป็น3 y เป็น3แล้วจบนะเพราะว่าโจทย์เขาไม่ได้ถาม x เลยนะ x คือตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาสรุปตรงนี้ สรุปนะครับ x ต้องเป็น3 y ต้องเป็น3เท่านั้นถึงจะทำให้ระบบสมการนี้มีคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้ว่า a ลบ b ต้องได้ x เป็น3 b ลบ c จะต้องได้ y เป็น3นี่เป็นเงื่อนไขของคำตอบ a ลบ b เป็น3 b ลบ c เป็น3นี่เป็นเงื่อนไขของคำตอบทีนี้พอมันได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่า a b c ไม่ได้มีแค่คำตอบเดียวนะเพราะว่ามันมีอยู่2สมการ จริงๆตรงนี้ a ลบ c เท่ากับ x บวก y นี่มันไม่ได้เกี่ยวนะเพราะมัน2สมการนี้คือถือว่ามารวมกันเราได้สมการนี้นะเพราะฉะนั้นสมการหลักๆมีแค่นี้เองนะฮะคือ a ลบ b เป็น3 b ลบ c เป็น3นะครับแล้วพอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคำตอบก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ คำตอบมีเยอะแยะมากมายที่อยู่ในรูป A B C ที่มันสอดคล้องกับตรงนี้ เข้าใจนะดังนั้นเนี่ยการอะไรเอ่ยที่มันสอดคล้องกับตรงนี้ A กับ B ห่างกัน3 B กับ C ห่างกัน3อ๋อเพราะฉะนั้น A B C เป็น ลำดับ เลขคณิตที่ผล ต่าง ร่วม3นั่นเองนะครับ A B C เป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วม3นั่นเองเพราะว่ามันต่างกัน3เวลามันเรียงถัดกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราตอบเราก็ตอบว่าเป็นลำดับเลขคณิตที่มีผลต่างร่วมเป็น3เราอาจจะตอบว่าอ่ะเป็น k k บวก3แล้วก็ k บวก6ก็ได้เป็นคำตอบโดยที่ k เนี่ยนะครับเป็นจำนวนอะไรดีล่ะเป็นจำนวนเต็มใช่ไหม เขาบอก A B C เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็จะออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกละกันหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็จะเป็นอย่างนี้สรุปอีกทีนึง มันก็จะได้ออกมาเป็น คำตอบที่เป็นลำดับเลขคณิตอะไรก็ได้นะครับที่มีนะครับผลต่างร่วม3และอีก3ตัวนั้นนะเป็นจำนวนเต็มทั้งหมดเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งหมด โอเคไหม นักเรียนบางคนอาจจะไม่เชื่อนะจริงหรือเปล่าวะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ ทำให้ดูยกตัวอย่างให้ดูสักตัวเดียวก็พอนะตัวเดียวตัวเดียว มั่วๆมาเลยนะครับว่าไอ้มันจริงหรือเปล่านะครับเราหยิบตัวเลข3ตัวที่เป็นลำดับเลขคณิตอะไรก็ได้นักเรียนลองดูนะครับสมมติพี่ให้3ตัวนั้นเป็นนะครับเป็นอะไรอ่ะ เป็น5เป็น8เป็น2แล้วกันเอาตัวเลขน้อยๆดีนะครับ2 5 8ลองไล่ดูนะถ้าเป็น2 5 8เนี่ยมันก็จะไล่ออกมาเป็น2กำลัง2บวก5กำลัง2บวก8กำลัง2ลบ2คูณ5บวก2คูณ8บวก5คูณ8ดูซิมันได้27ไหมนะครับ2กำลัง2เป็น4บวกกับ25บวก64ลบ10ลบ16ลบนะครับ40ก็อมเพียงไม่ได้27ถ้าไม่ได้27ก็หน้าแหกหน้าแตกนะครับ64 68ลบกับ40เป็น28 28ลบไป26นะครับก็ได้2 2ไปบวก25ก็เป็น27เห็นไหมตรงดังนั้นคำตอบมีเยอะแยะมากมายเป็นอนันต์ที่นะครับเป็นผลต่างร่วม3เป็นลำดับเลขคณิตนะครับเรียงกัน3ตัวนั่นเองนี่คือคำตอบนะครับ